ปั่นไปนู่น
วันนี้เราจะมาเนาะ พี่หอมออม
<laughs> พาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ พัทยาน้อยนะคะ ปีใหม่ โอ้สนุกไหมคะ นี่อันนี้เป็นสระเด็กนะคะ อันนี้เป็นสระเด็ก แพโลมานะคะ แพปลาโลมานะคะ มีสระเด็กนะคะ เด็กๆตัวเล็กๆสามารถเล่นลงเล่นได้เลยนะคะ มีสไลเดอร์เล็กด้วยนะคะ บรรยากาศดีค่ะวันนี้โลมาซีฟู้ดนะคะ ถ้าใครมาก็แวะมาเที่ยวเล่นได้ค่ะ อันนี้มีสระเล่นเด็กนะคะ เด็กตัวเล็กๆนะคะ3 ขวบสามารถเล่นได้เลยจ้ะ บรรยากาศดีนะคะทุกคน นั่งเต็มเลย โอ้โห บรรยากาศดีเด็กๆตัวเล็กๆ แม่มิ้นเดินมานี่หน่อย
หนูอยากกินไอศครีม
ไอศครีมอยู่ไหน
นู่นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเล่นเสร็จก่อนแล้ว เล่นเสร็จก่อนเข้ามากิน สนุกไหมคะ ระวังมันชนหัวน่ะ ระวังระวังชนหัว
แม่
ระวังนะคะ ระวังมันชนหัวนะนี่ อันนี้เสื้อชูชีพ50 บาทนะคะ แต่ว่าของเล่นข้างในเนี่ยเป็นฟรีนะคะ ฟรีค่ะฟรี อันนี้เป็นสระเด็กนะคะ สระเด็กเล็กนะคะ ไปไหน เล่นให้เสร็จก่อน เล่นให้เสร็จก่อน สนุกไหมคะ ปีใหม่นะคะโน่นโน่นปีใหม่หมุนเลยหมุนเลย ถ่ายน้องเล่นน้ำ นี่ค่ะ มีให้เช่านะคะ มีห่วงยาง มีเสื้อชูชีพ แล้วก็มีของเล่นต่างๆ สามารถเช่าได้นะคะ แพปลาโลมาซีฟู้ดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ